คุณรู้จักสำนวนเช็คจ๋อโป๊ยแป๊เก๋าหกแกไหมครับ แต่คำเนี้ยคนแต้จิ๋วรุ่นเก่าแทบทุกบ้านต้องรู้ ชี้จั่วเช็คจ๋อคือนั่งได้ตอนเจ็ดเดือน ป้าผาโป๊ยแป๊คือคลานได้ตอนแปดเดือน เจียวฟ้าหยาเก๋าหกแกคือฟันขึ้นตอน 9 เดือน สำนวนนี้เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านที่ช่างสังเกตพัฒนาการเด็ก อย่างตอนหลานนั่งได้ครั้งแรก คุณแม่ดีใจจนรีบโทรศัพท์บอกญาติๆทั้งตำบล ปลายสายหัวเราะคุยกันเสียงดัง เหมือนข่าวดีลามไปทั่วทั้งหมู่บ้าน นี่แหละความอบอุ่นที่ซ่อนอยู่ในคำว่า เช็คจ๋อโป๊ยแป๊เก๋าหกแก ลองพูดตามนะครับ เช็คจ๋อโป๊ยแป๊เก๋าหกแก อีกครั้งนะครับ เช็คจ๋อโป๊ยแป๊เก๋าหกแก สำนวนเช็คจ๋อโป๊ยแป๊เก๋าหกแกในวันนี้สอนเราว่า การเติบโตต้องใช้เวลา เหมือนความผูกพันในครอบครัวที่ค่อยๆมากขึ้นเต็มขึ้นในทุกๆวัน เล่าแต้จิ๋วคุยเรื่องเก่าเค้ากลิ่นออไรท์สวีทเพื่อให้เรื่องราวดีๆแบบนี้ไม่จางหายไป